สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูเรื่องครุฑสีกันนะคะ มีคำพังเพยที่ว่าคนจนเล่นหวย คนรวยเล่นที่ ถ้าจะให้ดีต้องดูสีครุฑเป็น ครุฑคืออะไร ครุฑคือตราสัญลักษณ์อยู่บนเอกสารสำคัญของเอกสารสิทธิ์ที่ดิน ครุฑสีที่สำคัญที่ควรจะเรียนรู้เรามี3สีคือสีแดง สีดำ สีเขียว ครุฑสีแดงหมายถึงอะไร หมายถึงโฉนดที่ดินหรือนส.4มีระวางรูปถ่ายทางอากาศ ถ้าจะทำการซื้อขายได้ก็มีสิทธิ์ซื้อขายได้ สิทธิเนี่ยจะหมดลงเมื่อผู้อื่นครอบครองเกิน 10 ปีนะคะ ต่อมาครุฑสีเขียว หมายถึงหนังสือรับรองการทำประโยชน์ประเภทนส3กระวางรูปถ่ายทางอากาศทำการซื้อขายได้ สิทธิจะหมดลงเมื่อผู้อื่นครอบครองติดต่อกันเกินเพียง1 ปีเท่านั้น อันที่3ต้องระวังให้ดีครุฑสีดำหมายถึงหนังสือรับรองการทำประโยชน์ประเภทนส3หรือนส3ข ไม่มีระวางภาพถ่ายทางอากาศ ทำการซื้อขายได้แต่ต้องประกาศก่อน 30 วัน สิทธิครอบครองจะหมดลงเมื่อผู้อื่นครอบครองติดต่อกันเกิน 1 ปี สรุปถ้าเรามีโฉนดนะคะไม่ว่าครุฑสีอะไร ถ้าเราต้องคอยไปดูแลเพื่อที่ว่าไม่ให้เสียสิทธิ์นะคะ อะไรก็ได้ข้าวโพดอะไรคือทำการเกษตรนะคะ เหมือนกับว่ามีครอบครองอยู่ ถ้าเราไม่ได้ไปดูแลเลยเนี่ยบางทีอยู่ในป่าลึกๆมีคนอื่นเข้ามาครอบครองเกิน1 ปีเท่านั้นนะคะเราก็จะเสียสิทธิ์ไปเลยนี้มีที่ก็ต้องหมั่นดูแลนะคะคลิปนี้ก็จบแต่เพียงนี้นะคะถ้าชอบคลิปที่มีความรู้แบบนี้ก็ติดตามได้ใน YouTube นะคะหรือว่าใน LINE แอด อาจารย์มัลลิกากูรูอสังหาตอบโจทย์ธุรกิจ นักลงทุนนะคะหรือในเพจอาจารย์มัลลิกากูรูอสังหาสวัสดีค่ะ